ถนนคนเดินนะคะ รถ
เดี๋ยวกูเอาตังค์ไปไถ่ไอ้นนท์ นี่ ไปใส่
อุ้ย ฝั่งเรานี่ล่อยหลอลงไปทุกทีทุกที ไอ้เหี้ย คนเดียวก็อยู่ใจสู้มาก เอ้ยจะเดินทางวันจันทร์นี่มีอะไรถูกๆบ้างไหมอ่ะ
นกแอร์ค่ะ1,390 บาทจองได้เลย
ลงดอนเมืองใช่ไหม เอาโฆษณาวิดีโอค่ะ อันนี้นะคะถนนคนเดินเรานะคะ อินเทนมากนะคะ สามารถจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ไปทั่วประเทศต่างประเทศได้หมดนะคะ อันนี้นะคะ มีมาบริการถึงที่นะคะ ไฮโซมากนะคะ เรามี Wi-Fi ใช้ด้วยนะคะ ที่นี่เราถึงจองตั๋วได้นะคะแล้วอันนี้นะคะจะเป็นรองเท้าค่ะน้องเขาทำงานเป็นข้าราชการใช่ไหมคะแต่ว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะมีงานอดิเรกก็คือขายรองเท้าที่ถนนคนเดินเราให้โอกาสกับทุกคนทุกอาชีพนะคะที่ไม่ผิดกฎหมายไอ้ยะ สู้ตายค่ะสู้ตาย ส่วนอันนี้นะคะ พี่บ่าวของเรานะคะ handmade นะคะ ดูลวดลายนะคะลวดลาย นี่ ยังไม่ลงอย่างแบบว่าชัดเจนแต่ว่า ความสวยมันสะท้อนลงมาเลยนะคะเป็นลายไทยๆนะคะ เจ้าตัวยิ้มหน่อย พี่จรูนของเรานะคะฝีมือนี่แน่นอนมากเลยนะคะ ตัวนี้จะทำเป็นอะไรพี่
ตัวนี้เป็นลายรดน้ำ
ลายรดน้ำคือ
หนุมานเด็กพระรามลายคัดลอกจากตู้พระราม
คัดลอกจาก
สมัยอยุธยา อันนี้อย8รู้สึกอยุธยา8สมัยอยุธยาคัดลอกมาจาก ตู้พระธรรมในพิพิธภัณฑ์ของที่กรุงเทพหอสมุดแห่งชาติ คัดลอกมาตั้งแต่สมัยปี28นี่มาเขียนใหม่
อันนี้ลงเป็น ฝีมือเป็นลายสังเกตลายนะคะนี่คือลงมือนะคะทุกตัวนี่คือ อย่างละเอียดมากนะคะ นอกจากจะลงเสื้อแล้วนะคะพี่จรูนสามารถลงพื้นผิวผ้าได้ทุกชนิดนะคะ ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็ยังมี
เสื้อยีนผ้ายีนกางเกงเสื้อกระเป๋าอะไรได้ อะไรครับ
หมดเลยนะคะ
ให้กับ เสื้ออินเราจะคิดเนาะ เด่น
แล้วก็
ได้
เครื่องหนังตัวนี้เครื่องหนังของเรากำลังไปจดสิทธิบัตรนะคะจะมีเครื่องหนังที่เป็น
ต้องรอย
รูปแบบเฉพาะ สายของเครื่องหนังนี่จะบุด้วยผ้าบาติกนะคะแล้วก็มีตัวย่านลิเภามาประกบเป็นลายข้างหน้าแต่ว่าตอนนี้ชิ้นงานขึ้นรูปไม่ได้เอามาโชว์นะคะเดี๋ยวจะมีโอกาสจะเอามาโชว์นะคะในถนนคนเดินของเรานะคะ นี่ค่ะอันนี้พี่อัลเฟรดนะคะ มาจากทุ่งสงนะคะ แล้วก็เป็นกะหรี่ปั๊บที่ มีหลายรสมากนะคะมีรสไก่ไส้ถั่วเหลืองลูกเกดสับปะรด แล้วก็มีเห็ด3อย่างด้วยอันนี้นะคะใกล้หมดแล้วนะคะ
ลูกเกดก็มี
ค่ะลูกเกดก็มีเนี่ยค่ะภาพบรรยากาศทั่วไป รายงานโดยป้าละออค่ะ